สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์นะนะคะ เซลล์ของปฏิพัทธ์นะคะ วันนี้นะมาส่งมอบรถนะคะ Toyota REVO ตู้ทึบนะคะคันนี้นะคะ ให้กับน้องอาร์ตนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ เรามาถามน้องอาร์ตกันดีกว่านะคะ ว่าน้องอาร์ตทำอาชีพอะไรและถูกใจรถแค่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ น้องอาร์ตน้องอาร์ตถูกใจรถมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ถูกใจมากเลยครับ ก็สวยรถวิ่งน้อยครับ ใช้งานน้อย
ค่ะ
ก็โดยรวมก็โอเคครับ
โอเคเนาะ
สวยครับ
ค่ะ จะบอกว่าเคสนี้นะคะ ลูกค้านะคะ น้องเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เป็นพนักงานรายวันนะคะ ได้รายได้ในสลิปโชว์เป็นรายวันนะ เซลล์ก็แนะนำนะคะ ในการออกรถให้กับน้องนะ จะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถแบบน้องอาร์ตนะคะ เป็นพนักงานรายวันนะคะ ไม่มีเครดิตนะคะ ติดต่อมาหาเซลล์นะได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะจะได้รถที่ถูกใจนะคะ แบบนี้ออกไปเลยนะคะ ตามสเปคที่น้องต้องการเลยนะคะ คุยยังไงจบแบบนั้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนรับรถนะคะ วันนี้รถคันนี้นะคะ ขอให้นำความเฮงความรวยนะคะ ส่งให้กับน้องอาร์ตและก็ครอบครัวนะคะ ให้ออกไปนะคะ มีแต่ความปังๆเลยนะคะ วิ่งไม่หยุดเลยนะ ให้นำเงินทองกลับไปหาน้องนะคะ วันนี้เซลล์นะนะคะ ส่งมอบรถคันนี้เป็นคันที่สี่ของเดือนแล้วนะคะ มาติดตามคันต่อไปของน้านะคะ ว่าน้าจะส่งมอบรถรุ่นไหนกันนะคะ วันนี้นะขอขอบคุณก่อนนะคะ ค่ะ